พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่คลองพะยาบันลือนะครับ เอาเร็วตัวแรกโอ้โห โอ้โห อ้วนโอ้คันนี้แล้วยังตั้งเบ็ดไม่เสร็จนะครับก็คือเข้ามาตามมือครับปลากระมังเหมือนเดิม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกคนครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาอยู่กันที่คลองพะยาบันลือนะครับ วันนี้เราจะมาตกปลาหน้าดินกันอีกแล้ว หมายวันนี้จะเป็นหมายคลอง ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบเหยื่ออีกตัวหนึ่งที่มีน้าๆแนะนำผมมานะ คือเหยื่อตกปลา อีกตัวหนึ่งครับเป็นหัวเหยื่อ ก็เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันตอนนี้ผมก็เพิ่งมาถึง สำหรับหมายนี้ก็เหมือนเป็นหมายที่มีน้าๆน่าจะมีน้าๆหลายท่านเข้ามาตกแล้วแหละ ตอนนี้เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อน ส่วนหัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นหัวลุงจง หัวลุงจงนะครับ ส่วนวัตถุดิบอื่นๆที่จะมานำผสมก็จะมีเป็นขนมปังตัวนี้ผมจะใช้เป็นขนมปังกะทินะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะเป็นขนมปังกะทิ แล้วก็เป็นลำลำขาวตัวนี้ผมจะใช้แค่ครึ่งถุง แล้วก็จะมีเป็นกะทิกล่องนะครับก็ วัตถุดิบที่ผมจะมานำผสม มามิกกับหัวตัวนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราเตรียม ส่วนผสมเลย
ว่า
เอาเร็วตัวแรกอืม อยู่ อยู่
ยกขึ้นอย่างเดียวนะ
ตัวแรกกินคามือเลย โอ้โหตัวแรกกินคามือนะครับเพิ่งตีลงกำลังจะปรับปรับเบ็ดเป็นปลากระมังนะครับ ปลากระมังนะครับตัวแรกของเรามา
อ้วน
โอ้อันนี้แล้ว เอายกยก น่าจะเป็นปลากระมัง
อือฮึ
นี่กินง่ายแล้วเนี่ยกินง่ายแล้ว ปลากระมังเหมือนเดิมนะ คามือ ยังไม่ได้ปรับนะครับยังยังตั้งเบ็ดไม่เสร็จนะครับก็คือเข้ามากินสองตัวแล้วตีลงปุ๊บกินปั๊บเลยครับ
เดี๋ยวปล่อยพื้นเลย
เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันยาวๆนะครับสำหรับวันนี้
อ้วน
กินลง นี่เป็นปลากระมังเหมือนเดิมนะครับ
ทั้งฝูง
นี่ครับเข้ายกฝูงเลย นี่ครับ ตีลงก็เข้ายกฝูงเลยปลากระมัง เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ตั้งเบ็ดเลยนะครับเพราะว่าผมเพิ่งลงเบ็ดไปเมื่อกี้ปลาเข้ามากินทั้งหมดสามตัวทีเดียวเลย ไม้แรกเข้าสามตัวเลยนะครับ ไม่ได้รอรอรอจังหวะเนาะถ้าได้ยินก็กดได้เลย มันยังเลย อืม มันยังเลย มันเป็นกำมัง ปลากระมังอีกนะครับ
ฝูงกำลังบุก นี่แหละอุปสรรค ตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้น
นี่ไซส์สวยนะครับตัวนี้ปลากระมังไซส์สวยเลย
ใหญ่ขึ้น
ไหน อืมอยู่หรือเปล่าวะ อุ้ยปลากระมัง ปลากระมังอีกแล้ว อยากเข้ามาใกล้ดี มันก็ผมทำมา อ่า ปลากระมังนะครับปลากระมังอีกแล้วอันนี้แต้มที่ห้าแล้วเนาะ อันนี้ผมก็ลงเบ็ดครบกันหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันต่อ ว่าวันนี้เราจะมีไซส์สวยๆให้ชมหรือเปล่านะครับสำหรับหมายคลองพะยาบันลือจุดนี้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แต่ปลากระมังปลารับแขกเข้ามากินนะครับประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วตอนนี้ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จ ไปตามลุ้นกันยาวๆ โอเคครับ น่าเป็นปลากระมัง
นางทำไมมุดน้ำมา
ปลากระมังนะครับปลากระมัง เหมือนเดิมครับ ยังไม่เจอตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ยังไม่เข้าเนาะ ตอนนี้เราก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะครับกับหมายนี้ เหมือนแดดจะออกแต่มันก็ยังไม่ออกนะครับ ฟ้าก็ยังปิดๆอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ทยอยเปลี่ยนเหยื่อกันไปเรื่อยๆชุดสองชุดสามชุดไปเลย ตอนนี้ก็ยังมีแต่เป็นปลากระมังนะครับเข้ามากิน ก็มีปลาใหญ่ขึ้นให้เห็นนะครับปลาใหญ่มีขึ้นให้เห็นอยู่ เรามารอลุ้นกันว่า มันจะเข้ามากินเหยื่อเราหรือเปล่านะครับปลาใหญ่มันมีขึ้นน้ำไม่เห็นพอสมควรก็มีหลายตัวเลยแหละขึ้นน้ำตอนนี้ แต่มันยังไม่เข้ามากินมันเหมือนมันจะไม่ทันพวกปลาแต่ปลากระมังปลาตะเพียนนะครับ เราก็ต้องเพิ่มขนาดเหยื่อปั้นใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ตามลุ้นกันสำหรับวันนี้
ไปแล้วมั้ง เอาอยู่เหรอ
พี่ อ่าปลากระมังอีกแล้ว
เสียวพี่โรด
คัน คันหมานคันหมาน
เสียวพี่โรด
นี่คันหมานเลยนะครับเนี่ย กินเป็นโดนกินเป็นโดนครับ ปลากระมังอีกมั้ง ปลากระมังอีกแล้วครับ ก็ยังเป็นปลากระมังอยู่ ตัวใหญ่ยังไม่เข้ามากินนะครับก็ยังเป็นฝูงปลากระมังนะครับที่เข้ามากินเหยื่อตอนนี้ ปลากระมังแน่เลย
เอาคันเขียวขึ้นมาด้วย
นี่ไงปลากระมัง
ติดตรงไหนไม่เอาขึ้น จนตายแล้วนะ
นี่ปลากระมังครับ
ตัวใหญ่ด้วย
กระมังนะครับผม วันนี้ก็เราก็ยังเจอแต่ปลากระมังนะครับ ปลาใหญ่มีขึ้นแต่ก็ยังไม่เข้ามากินเหยื่อนะครับ ไหนยังไม่รู้อยู่ก็ไม่รู้ปลากระมังแล้วเนี่ย
มุดน้ำมาเลย โอ้ยช็อกเกอร์ ถ้ามุดขนาดเนี้ย
เกอร์หรือปลากระมังวะกระมัง
โอ้
สวย อีฝ่ามือครับปลากระมังเหมือนเดิม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมากินเหยื่อแล้ว
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาครึ่งวันแล้วนะครับ กับการตกปลาที่หมายคลองพะยาบันลือจุดนี้นะครับ เราก็ยังไม่ได้ปลาตัวใหญ่นะครับวันนี้ ก็ยังเป็นปลากระมัง เป็นปลากระมังนะครับที่เข้ามากินอยู่ตอนนี้นะครับ ปลาใหญ่มีขึ้นให้เห็นนะครับแต่มันขึ้นขึ้นไกล แล้วก็ไม่เข้ามากินนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้สาเหตุมันเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเราก็ลองตื้อไปเรื่อยๆดู เผื่อจะมีสักตัวหลงๆมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันไม่ทันพวกปลากระมังปลาเล็กโฉบกินเหยื่อก่อนแล้วก็โดนเบ็ดก่อน ก็เดี๋ยวเราก็ ลงเบ็ดไปเรื่อยๆแล้วกัน ไปตามลุ้นตามชมกันอีกทีว่าวันนี้ หมายนี้จะมีตัวสวยๆหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้เป็นปลากระมังเข้ามาเยอะมากครับตอนนี้ ตามลุ้นกันครับ เฮ้ยเรามีนี่เลย ปลาร้าสับ พักกลางวัน ก็เดี๋ยวก็กินกับ ไก่ย่างข้าวเหนียว มาแล้ว ปีหน้าลอกปีหน้าลอก อยู่ไหม อยู่ไหม <laughs> อยู่เว้ยอยู่เว้ยอายกขึ้นมา เฮ้ยหมอตะกลับอีกแล้วอ่ะ โหเป็นหมอตะกลับอีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวเราปล่อยมันเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นหมอตะกลับเข้ามากินอีกแล้ว โอเคครับเดี๋ยวปล่อยมันตัวนี้ เอาละครับผมก็ตอนนี้ก็บ่ายโมงละ บ่ายโมงบ่ายสอง ตอนนี้แดดออกนะครับแดดออกตอนนี้ ปลาก็ยังไม่กินนะครับช่วงบ่ายมามีแต่ปลากระมังเหมือนเดิมนะครับที่เข้ามากินตอนนี้ก็เป็นปลากระมังอยู่ แต่ปลาใหญ่ก็ยังไม่เอานะครับก็ หลายๆท่านที่ลงแถวๆนี้เขาก็บอกว่าวันนี้ปลาใหญ่ไม่เข้าเลย ก็มีแต่ปลากระมังปลาตะโกบนะครับที่นี่ ก็เดี๋ยวเรายังพอมีเวลา ให้เราลุ้นอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเหยื่อก็เหลือเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็มีแต่ฝูงปลากระมังที่เข้ามากินนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาตามลุ้นกันอีกทีว่า เวลาที่เหลือ เราจะได้ตัวใหญ่ๆสักตัวหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีปลาใหญ่ขึ้นเห็นพอสมควรอยู่แหละแต่มันขึ้นไกลแล้วก็ น่าจะเป็นพวกสวายนะครับที่ขึ้นซะส่วนใหญ่ตอนนี้แล้วอย่างผมตีตะกร้อหน้าดินโอกาสที่ได้ตัวน้อย ก็ฝั่งนู้นเขาก็จะตีเป็นทุ่นลอยกันโซนนู้นนะครับเขาตีเป็นทุ่นลอยกัน เดี๋ยวเรายังพอมีโอกาสลุ้นปลาใหญ่อยู่นะครับเพราะว่ามัน เขาบอกว่าปลาที่นี่มันจะกินช่วงช่วงเช้ากับช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม จะกินช่วงนี้เขาบอกนะแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะเข้ามากินของเราหรือเปล่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ไปตามลุ้นกันต่อ กำมังอีกแล้ว
กินแรงจัง
นี่ครับ ปลากระมังเหมือนเดิมครับ
อืม ตั้งไว้
นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนมากเป็นปลากระมังเลยนะครับ ปลากระมังอย่างเดียว ปลาใหญ่ไม่ได้นะครับวันนี้สำหรับหมายนี้ แต่มีขึ้นให้เห็นครับ อ่าสำหรับใครที่จะมาซ้ำก็ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับที่นี่ ปลาใหญ่มีขึ้นให้เห็นแต่วันนี้ มันไม่เอาเหยื่อ ก็เดี๋ยวไงก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับ